ด่วนครับ ทหารไทยเหยียบกับระเบิดขาขาดเป็นรายที่ 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ ล่าสุดกองทัพบกได้ออกแถลงการณ์ประณามกัมพูชา จากเหตุลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องอานม้า เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเวลาประมาณ 16 นาฬิกา 55 นาทีของวันนี้ กำลังพลของกองทัพบกบาดเจ็บทั้งหมด 5 นาย หนึ่งในนั้นขาขวาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิด ส่วนอีก 4 นายมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อ ทั้งหมดได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนแล้ว กองทัพบกขอประณามอย่างรุนแรงต่อการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม โดยเป็นการกระทำของกัมพูชา ขอเรียกร้องให้กัมพูชารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันกองทัพภาคที่ 2 ได้ยกระดับครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะปิดด่านชายแดนในพื้นที่ 4 จังหวัดอีสานใต้ทั้งหมด และปิด 3 ปราสาท ก็คือปราสาทตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ด และตาควาย รัฐบาลครับ จะทำอะไรต้องรีบทำแล้วนะครับ อย่าปล่อยให้ทหารเราต้องได้รับบาดเจ็บ ต้องพบกับความสูญเสียมากไปกว่านี้